สวัสดีค่ะ วันนอกวันนา ชาแนล นะคะ วันนี้นาจะทำลาบหมูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูเครื่องปรุงนะคะ ลาบหมูแบบภาคเหนือค่ะ ใส่ข้าวคั่วเขาเรียกเขาเรียกลาบขาวค่ะ ไม่มีเลือดใส่นะคะที่เดนมาร์กค่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงกันนะคะ ภาคเหนือนะคะ ผัก ลาบแล้วก็มีหนังหมูจะลาบขาวนะคะ มีข้าวคั่วแล้วก็มีมาแค่นเนี่ยค่ะ น้ำพริกลาบเหนือก็หอมกระเทียมคั่วพวกพริกหอมกระเทียมข่าค่ะ แค่นั้นละค่ะ เดี๋ยวเอามาตำรวมกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วดูนะคะ วันนี้จะลาบหมูแบบภาคเหนือค่ะ ลาบขาวเขาเรียก ใส่พร้อมกับต้นหอมผักชีอะไรที่เราใส่ผักเครื่องลาบอะค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยเด้อค่ะ แล้วก็ขยำขยำค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็เอาไป เอ่อทำเป็นลาบสุกอีกทีค่ะ เพราะว่าลูกๆหนูกินลาบสุกเด้อค่ะ นี่ค่ะจะมีข้าวคั่วแล้วก็หนังหมูตับ น้ำพริกลาบผัดค่ะ แล้วก็หมูบดค่ะ ต้นหอมผักชีสะระแหน่ค่ะ ใส่ลงรวมรวมลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว คั่ว เอามาผัดคั่วให้น้ำมันแห้งนะคะ มาค่ะ กินลาบกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะนี่ อันนี้ลาบดิบ ลาบขาว อันนี้ลาบสุกค่ะ ผักแกมเต็มถาดเลย ข้าวเหนียวค่ะ แฮมหน่อย พอกินแล้วเนาะค่ะ มาค่ะ ไผ่หิวก็ยื่นมือมาเลย กับกะเข้า กับกับพริก ขั่วค่ะ นี่ อาจจะลำขนาดเลยนี่อืม ปาด นะคะ นี่ <laughs> อืม สุดยอดค่ะ อร่อยมาก มาค่ะ ลำลำ เพิ่นชอบค่ะ มาอยู่นาน มาอยู่เดนมาร์กนาน แต่ก็ยังกินอาหารภาคเหนืออยู่นะคะ น่ากินมาก